สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Kunrapat JITAM นะคะ วันนี้จะมา นำเสนอข่าวเกี่ยวกับหัวข้อพลังงานน้ำนะคะ ซึ่งข่าวนี้มีชื่อว่า รู้หรือไม่กระแสน้ำก็ปั่นไฟได้ เปิดตัวโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำขึ้นน้ำลงที่เวลส์นะคะ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยได้กล่าวว่านักลงทุน เล็งจับเอากระแสน้ำขึ้นน้ำลงที่เกิดโดยธรรมชาติในแคว้นเวลส์ ประเทศสหราชอาณาจักรเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาด แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ก็คือนำมาใช้ปั่นไฟฟ้านะคะ แล้วก็อาจและโปรเจกต์นี้เนี่ยอาจจะเป็นต้นแบบของ ในการพัฒนาโรงงานน้ำขึ้นน้ำลงทั่วโลกอีกด้วยนะคะ ซึ่ง ข่าวได้บอกว่าโครงการมอเล่เนี่ยถือเป็น โครงการ ไฟฟ้าที่ผลิตพลังงานจากน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสหราชอาณาจักรเลยนะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การบริหารงานของเมนเตอร์โมนนะคะ ซึ่งเมนเตอร์โมนเนี่ยได้สัมปทาน พื้นที่ท้องน้ำนะคะ ขนาดประมาณ 35 ตารางกิโลเมตรนะคะ ซึ่ง ไอเจ้า บริเวณนี้เนี่ยอยู่ที่ช่องแคบระหว่างเกาะ แองเลเซนะคะ แล้วก็เกาะโฮลี่ไอแลนด์นะคะ ซึ่งทางเว็บไซต์เนี่ยได้กล่าวว่า เจ้าช่องแคบนี้เนี่ยมีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเป็นอย่างมาก เพราะว่า เจ้าช่องแคบเล็กๆเนี่ย ทำให้มีกระแสน้ำไหล ประมาณ 3.7 เมตรต่อวินาทีนะคะ เมื่อเกิดน้ำ 3.7 เมตรต่อวินาที เมื่อเกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ แล้วก็ในไอ้เจ้าช่องแคบนี้เนี่ยนับเป็นพื้นที่ที่มีกระแสน้ำขึ้นน้ำลงไหลแรงที่สุดในประเทศยุโรปเลย ในประเทศยุโรปเลยนะคะ โดย จะใช้ หลักการนะคะ เมื่อเกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ ก็คือกระแสน้ำเนี่ยในช่องแคบเนี่ยจะเปลี่ยนทิศแล้วก็ แล้วจะเกิดเป็นกระแสน้ำแรง ในช่องแคบนะคะ กระแสน้ำเนี่ยก็จะไปหมุน กังหันซึ่งจะอยู่ใต้น้ำ นะคะ แล้วพอกังหันหมุนเนี่ยก็จะทำให้ ส่งพลังงานไปหาเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ย จะสามารถทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในปี 2024 นะคะ แล้วก็ คาดว่าจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยได้ถึง 2,000 ได้ถึง 240 เมกะวัตต์ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ